โอ้คิดดังราธา ดังราธาบุกซะแล้ว โดน นะครับ มาแล้วครับแต้มแรก อืมทางปานครับได้เลยครับปลาเหยื่อที่ต้องการเลยครับ อุ้ย อะไรวะ เก๋าแน่เลย โอ้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเก๋า ว่าจะเก๋าแน่เลย ดึงแรงๆแบบนี้อืม เก๋าครับ เก๋าดอกแดง โอ้ข้างปานอืม ข้างปานสวยๆ ข้างปานสวยๆครับ ข้างปานสวยๆ โอ้โห ปลาเลยครับดึงแรงมาก โอ้ย โอ้ยเก๋าอีกแล้วเก๋าเก๋าเก๋า โอ้ย ดอกแดงดอกแดงอืม โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ อะไรเอ่ยโอ้ยเก๋า โอ้ยเก๋าตัวน้อยครับ อืม อ้วนตับตับทุกตัว มันแล้วกุดขาด โอ้ยลูกจวดอ๋อลูกจวดนี่เอง ลูกกุดคาด อีโปงอีโปง โดน โดนแล้วครับโอ้ยตัว อีกแล้วครับโอ้ยปลาเก๋าปลาเก๋า ปลาเก๋าแล้วครับ โอ้ย อืม เก๋าครับสวยๆ โอ้อีกแล้วครับอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ โอ้โอ้สู้ดีจัง โอ้ยอังจอครับโอ้ยไม่สู้ดีจัง อังจอครับ โอ้ อังจออังจอ จอมาแล้วครับ ไม่สู้ดีจัง อืมอังจอครับ โดนครับ โดนโอ้สู้ดีจังเลยอะไรอีก โอ้สีขนสีขน สีขนใสสวย โอ้ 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 สีขนครับอืมใสสวยเลย ใส่ทำเหยื่อไปเลย ใส่นี่ทำเหยื่อกำลังดีนะครับอืม สีขนสีขน อืม โดนโอ้โหกดกดดีจังโอ้ย อะไรครับ มาครับ อืม เรนโบว์ครับโอ้เรนโบว์ก็มาครับอืม โอ้ย โอ้โห ตัวสวยเลยครับ เอาเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ โดนครับโดนตัวใหญ่แน่นอนตัวนี้โอ้โหตัวนี้ตึงมาก โอ้โหอะไรวะ โอ้ยโอ้ยสู้สู้โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ยคุด โอ้ย โอ้ย ในปลาไซแกงแล้ว คุดเปล่าวะ โอ้ย สวยๆเลยครับ อืม สวยๆมากครับตรงนี้ โอ้ น่าจะมีฝูง อืม ไม่ใช่อีคุดนะครับแต่ไม่ปลาอะไรนะ คล้ายๆอีคุดมาก โอ้ ปลาอะไรช่วยบอกหน่อยนะครับ อืม ใสสวยเลย อ๋อ อ๋อว่าแล้วมันแปลกๆเหลืองขมิ้นครับเหลืองขมิ้น เหลืองขมิ้นครับว่ามันแปลกๆอืม เออ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วมีตึงอีกแล้วครับ น่าจะเป็นตัวสีสีดำๆเมื่อกี้ โอ้ยเก๋าครับ โอ้ เก๋าครับเก๋า โอ้อังจอ โอ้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 จอครับ อืมโอ้โหดึงแรงมาก ดึงแรงมากตัวนี้ โอ้โหตัวอะไรครับ โอ้ยข้างปานโอ้ย ข้างปานครับข้างปาน ข้างปานครับอืม ใสสวย ตัวนี้แล้วครับตัวนี้แล้วครับโอ้โห ตึงครับตึงโอ้โหเด็กเก๋า อืม โดน โดน ตัวอะไรวะ โอ้ยแม่เอ้ยลูกจวด <laughs> ตะมุตะมิเหลือเกิน โอ้ย ลูกจวดหมูนะครับ ตะมุตะมิมากตรงนี้ปล่อยนะครับ ไป โดนโดนโอ้ยโดน โดน โอ้โหเก๋า โอ้โหใสสวย อืม สายคาปากมาเลย นี่โอ้กินแล้วกินซ้ำอีก โอ้ร้ายมันร้ายมันร้าย มันร้ายครับนี่สายคาปากครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้กินขาดไปนะครับ อืมมันร้ายจริงๆอ๋อ เอ็นยังคาปากอ่ะตาเบ็ดคาปากนะครับ สวยๆแล้ว อืม ดึงโยกไปขนาดนี้ยังไม่ได้นั่นนั่นนั่น นั่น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  นั่น อืมโดนครับ โดนครับ โอ้โห โอ้โหปู อืมปูหินครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย ปูหินปูหินอืม ของอร่อยเลยครับเนี่ยกล้ามมันว้าว ปูหินนะครับ โอ้โห โอ้ยถึงว่าจะกินแปลกๆเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ถึงว่ากินแปลกๆมาก ปูหินครับปูหิน อืม ปูหินครับปูหิน